ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 9 มกราคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในอนุปุพพิกถา กามาทีนวกถา อันเป็นเรื่องของโทษแห่งกามคุณทั้งหลาย ซึ่งพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ทรงแสดงกับท่านมหานามะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ศากยราชนั่นเองค่ะ และได้ทรงตรัสไว้มากมายในเรื่องโทษของกาม ตั้งแต่การแสวงหาจนตัวตาย การได้มาแล้วทุกโทษเนื่องจากการเก็บ และเมื่อมีอยู่ ต่างก็รบราฆ่าฟันวิวาทกัน ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์กับกษัตริย์พราหมณ์กับพราหมณ์ หรือพี่น้องเหล่านี้เป็นต้น นี้คือโทษแห่งกามคุณ พระองค์ยังตรัสไว้อีกมากมายว่า ดูก่อนมหานามะ อย่างอื่นยังมีอีก ฝูงชนต่างถือศร ดาบ และโล่ วิ่งเข้าสู่สงครามปะทะกัน ทั้งสองฝ่ายถูกยิงด้วยลูกศรบ้าง ถูกหอกแทงบ้าง ถูกดาบตัดศีรษะบ้าง พากันถึงแก่ความตาย หรือถึงทุกข์ปางตาย หรือพวกโจรทั้งหลายที่ถูกลงทัณฑ์ด้วยวิธีต่างๆ เช่น พระราชาสั่งให้เฆี่ยน ด้วยหวายบ้าง ด้วยแส้บ้าง รดด้วยน้ำมันที่ร้อนบ้าง ให้สุนัขกัดกินบ้าง ถูกเสียบล้าว ทั้งที่เป็นบ้าง ถูกดาบตัดศีรษะบ้าง เป็นต้น เหล่านี้เกิดเพราะเหตุแห่งกามทั้งหลาย เราได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้มาในพระสูตร เช่น นางมัคคันธียา รวมทั้งญาติทั้งหลาย ก็ถูกกระทำทารุณกรรม ตัดเนื้อมาทอด รวมทั้งให้นางกินจนกว่าจะตาย ส่วนญาตินั้นก็ถูกขุดหลุมฝังเผาทั้งเป็น ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของความทารุณโหดร้าย จากกรรมในอดีตและเหตุแห่งกรรมใหม่ หรือเรื่องราวของพระนางสามาวดีกับบริวารอีก500ที่ถูกเผาทั้งเป็น รวมทั้งเรื่องของนางอุตราและนางสิริมา ซึ่งนางสิริมานั้นได้เอาน้ำมันอันร้อนจัดราดรถไปที่นางอุตรา แต่เนื่องจากว่านางเป็นผู้มีเมตตาฌาน สิ่งเหล่านี้จึงไม่สามารถเบียดเบียนนางได้ ค่ะเราได้ฟังทุกโทษของกามแล้วก็พึงสังวรระวังเพราะเรายังไม่พ้นจากกามคุณยังมีกิเลสตัณหาและอุปาทานอยู่หากไม่ศึกษาพระสัทธรรมและฝึกปฏิบัติให้คิดตามพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้โทษของกรรมต่างๆที่เป็นไปในอกุศลกรรมและหมั่นฝึกให้กุศลกรรมเกิดขึ้นบ่อยๆแล้ว การเดินทางในโลกนั้นก็จะเป็นเรื่องยากที่จะไปสู่ความพ้นจากทุกข์หากไม่ศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนทางในความเป็นมนุษย์นั้นมีอยู่หลายทางค่ะทางเดินที่เป็นทางบกอันประกอบด้วยรถที่เป็นยานพาหนะหรูหรามากน้อยแตกต่างกันออกไปทางน้ำทางอากาศรถเกวียนในยุคอดีตในทางบกนั้นก็คือทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมายแต่ทางแห่งกรรมนั้นเป็นเสมือนพาหนะเครื่องนำไปสู่ทางต่างๆถึงสี่สายด้วยกันค่ะ 1. มนุษย์มรรคก็คือทางแห่งความเป็นมนุษย์ 2. สักขมรรคคือทางสวรรค์ 3. นิรยมรรคทางนรก 4. อริยมรรคทางของพระอริยเจ้าค่ะ ทางเดินของมนุษย์ก็คือการกำเนิดเป็นมนุษย์ต่อไปอีกนั่นแหละจากไปได้ก็ด้วยการบำเพ็ญมนุษยธรรมอันได้แก่การรักษากุศลกรรมบถ10หรือศีลห้าให้เคร่งครัดคุณธรรมดังกล่าวนี้จะเป็นพาหนะนำไปสู่ความเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไป ทางไปสวรรค์ซึ่งถือว่าเป็นสุคติอีกเช่นกันผู้จะไปทางสายนี้นั้นจะไปได้ก็โดยบำเพ็ญเทวธรรมค่ะได้แก่ความเป็นผู้มีหิริความละอายต่อบาปทุจริตโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปทุจริตมีความเสียสละช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั่วไปไม่เบียดเบียนคนและสัตว์ให้เดือดร้อนเป็นต้น คุณธรรมดังกล่าวจะเป็นพาหนะนำไปสู่ทางสวรรค์ได้และเมื่อเราได้เจริญในเรื่องของสมาธิหากเฉียบชาญนะคะแต่ยังไม่ถึงก็สามารถจะกำหนดทิศทางได้ชัดยิ่งขึ้นในนิรยมรรคก็คือทางนรกคือการกำเนิดในอบายภูมิต่างๆทางสายนี้ไปด้วยการประพฤติชั่วหยาบคายในประการต่างๆที่เป็นไปด้วยทุจริตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกายเรื่องของวาจาไร้มนุษยธรรมและขาดเมตตาปราณี แก่คนอื่นและสัตว์อื่น อกุศลต่างๆที่ประพฤตินั้นจะเป็นยานที่นำไปสู่นรกอย่างแน่นอน ส่วนทางอันประเสริฐหากไม่มีเอกอัครบุรุษบังเกิดขึ้นแล้ว ทางสายนี้จะถูกปิดสนิทในพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่ผ่านมาแล้ว เช่นในพระพุทธเจ้าวิปัสสีนั้นก็ถูกปิดสนิทมายาวนาน จนมีพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นสักยราชโคตมโคตค่ะ ทรงเปิดทางอันประเสริฐนี้ คือทางที่จะก้าวไปสู่มรรคผลนิพพาน ทางแห่งความเป็นพระอริยะ ซึ่งไปด้วยการปฏิบัติตามอริยมรรคที่ประกอบด้วยองค์8ให้บริบูรณ์ค่ะ นั้นก็หมายถึงสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติและสัมมาสมาธิ อันเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของบุคคลที่เกิดขึ้นในพุทธศาสนา ทางสี่สายนี้ แต่ละสายมียานที่นำไปแตกต่างกันค่ะ ยานในที่นี้ก็คือกรรมที่เป็นไปด้วยกุศลหรือด้วยอกุศล หรือเป็นทางที่ไม่เป็นทั้งกรรมดำและกรรมขาว แต่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม อัตถังคิโกจะ มัคคานัง เขมัง อมตะภามินัง บรรดาทางทั้งหลาย ทางมีอริยมรรคมีองค์8เป็นทางเกษม ให้ถึงอมตะธรรมค่ะ เรากำลังร่วมกันเดินทางในสายนี้ใช่ไหมคะ ด้วยความตื่นเต้น ยินดีในกุศลที่มีอยู่ ให้มีโอกาสได้มีชีวิตยืนยาวเพื่อเดินทางสายนี้ โดยพยายามจุดประทีปแห่งปัญญาตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดค่ะ พระองค์ก็ได้ตรัสกับท่านมหานามอีกประการหนึ่งว่า ฝูงชนที่ประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นกระทำกาละแล้ว ย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เป็นกองทุกข์ในภพหน้า เพราะมีกามทั้งหลายเป็นต้นเหตุ เหล่านี้เป็นโทษของกามทั้งหลายทั้งนั้น เราก็ลองมาศึกษาประวัติของท่านที่พ้นแล้วจากกามทั้งปวง อันเป็นเรื่องของแม่ไก่ฟังธรรมค่ะ จากหนังสือธรรมะของพระธรรมธีรราชมหามุนี โชดก ญาณสิทธิ ปท9 ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ท่านนำออกมาจากพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่ง และชี้ให้เห็นว่าผู้ที่เจริญสมถกรรมฐานจนได้ฌานไปเกิดอยู่ในพรหมโลกแล้ว เมื่อหมดบุญก็สามารถกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้อีก มีเรื่องเล่าไว้ว่าในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากะกุสันทะ มีแม่ไก่ตัวหนึ่งอยู่ในที่ใกล้อาสนะศาลา แม่ไก่ตัวนั้นได้ฟังเสียงประกาศธรรมของภิกษุผู้เป็นนักปฏิบัติธรรมรูปหนึ่งกำลังสาธยายเรื่องวิปัสสนากรรมฐานอยู่ ขณะนั้นเอง เหยี่ยวตัวหนึ่งบินมาโฉบเอาแม่ไก่ไปกินเสีย พอแม่ไก่ตัวนี้ตายไป ในขณะที่ฟังธรรมอยู่ จึงได้เกิดมาเป็นพระราชธิดานามว่าอุปรี และได้ออกบวช ในสำนักของปริพาชิกาทั้งหลายค่ะ เรื่องนี้แม่ไก่ฟังธรรมจริงๆนะคะ ฟังแล้วคงได้ซาบซึ้งในเสียงแห่งพระธรรมนั้น เพราะผู้สาธยายนั้นเจริญวิปัสสนากรรมฐาน การสาธยายคงเป็นไปด้วยความซาบซึ้งค่ะ นางจึงได้มีโอกาสซาบซึ้งในเสียงแห่งธรรมนั้น ฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์ไหว้พระ เราก็น้อมให้สัตว์อบายทั้งหลาย ที่เราเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ได้ฟังพระสัทธรรมที่เราสวดมนต์ไหว้พระ รวมทั้งสาธยายด้วยนะคะ ก็จะเป็นบุญของเราด้วย วันหนึ่ง นางได้เข้าไปสู่ในเวชกุดี คือห้องส้วม ทอดพระเนตรเห็นหมู่หนอนแล้ว ได้เจริญสมถกรรมฐาน โดยเอาหนอนเป็นอารมณ์ เรียกว่าปุรุวกะสัญญา ได้บรรลุปฐมฌาน เพราะสามารถฝึกสมาธิจนได้ฌานได้ ความเป็นผู้มีปัญญาดีนะคะ เกิดด้วยติเหตุจึงเป็นผู้สามารถเข้าสู่ฌานวิถีได้ ได้ฌานหนึ่งแล้ว ก่อนเสียชีวิตนั้น ท่านได้ออกจากฌาน หลังจากเจริญแล้ว ไปเกิดในพรหมโลก อยู่บนนั้นเสียนาน ตายแล้วมาเกิดในตระกูลเศรษฐี จากนั้นก็ตายไปเกิดเป็นนางลูกสุกรในกรุงราชคฤห์ค่ะ เราจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่า ทางแห่งมนุษย์นั้นไปทั้งที่ไปสูงและไปต่ำ ทางของสัตว์อบายนั้น โอกาสที่จะไปสูงนั้นน้อยนัก เมื่อเหตุที่สั่งสมไว้บุญมากเท่านั้นจึงมีโอกาสดั่งแม่ไก่ตัวนั้นค่ะ หรืออย่างเช่นมันดุกะเทพบุตร ซึ่งเป็นลูกกบที่ได้ฟังเสียงพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ขณะที่นางไปเกิดในกรุงราชคฤห์นั้น เป็นขณะแห่งพระพุทธเจ้าแห่งเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าของเรานี้ได้ทอดพระเนตรเห็นลูกสุกรตัวนั้น จึงทรงแย้มพระโอษฐ์ พระอานนทเถระจึงได้ทูลถาม พระพุทธองค์จึงได้ตรัสตอบข้อความนั้นทั้งหมด คือเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนเป็นแม่ไก่มาจนถึงเป็นลูกนางสุกร ภิกษุทั้งหลายมีพระอานนท์เป็นประมุข ได้สดับเรื่องนั้นแล้ว ต่างพากันสังเวชสลดใจเป็นอันมาก เห็นไหมคะว่าไปสูงไปต่ำ แต่ส่วนใหญ่แล้วไปต่ำค่ะ แม้ไปเกิดในพรหมโลกแล้ว ก็ลงมาเป็นมนุษย์ แล้วไปต่ำอีกตามเคย สมที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่า ทางมีหลายทาง แต่น้อยนักที่จะเดินตามทางเพื่อสุคติต่อค่ะ จึงเปรียบประดุจเขาโคและขนโค ซึ่งเป็นทางแห่งอบายไปมากกว่านั้นค่ะ พระศาสดายังความสังเวชสลดใจให้เกิดแก่ภิกษุเหล่านั้นแล้ว จึงประกาศโทษแห่งราคะตัณหา ทั้งๆที่ประทับยืนอยู่ในระหว่างถนนนั้นเอง ท่านตรัสเป็นพระคาถา แปลเป็นใจความว่า ต้นไม้เมื่อรากไม่มีอันตราย ยังมั่นคง ถึงจะถูกบุคคลตัดแล้ว รากก็ยังขึ้นได้อีก แม้ฉันใด ทุกนี้ก็ฉันนั้น คือเมื่อตัณหานิสัย อันบุคคลยังขจัดไม่ได้แล้ว ย่อมเกิดขึ้นได้อยู่ร่ำไป เหมือนกับอย่างนั้น หมู่สัตว์เกิดตัณหาผู้ทำความดิ้นรน ล้อมไว้แล้ว ย่อมกระเสือกกระสน เหมือนกระต่าย ที่นายพรานดักได้แล้ว เพราะเหตุนั้น ผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร หวังธรรมะเป็นที่สำรอกกิเลส แก่ตน พึงบรรเทา พึงกำจัด พึงนำออก พึงละตัณหา ผู้ทำการดิ้นรนนั้นเสียด้วยญาณ มีโสดาปัตติมัคคญาณเป็นต้นดังนี้ ฝ่ายลูกนางสุกรตัวนั้น ตายจากชาตินั้นแล้ว ได้ไปเกิดในราชตระกูลในสุวรรณภูมิ ไปเกิดในกรุงพาราณสี เกิดในเรือนพ่อค้าม้าที่ท่าสุปารกะ เกิดในเรือนของกุดุมพี ชื่อสุมนะในเพกะกันตคาม มีชื่อว่าสุมนา ต่อมาบิดาย้ายไปสู่แคว้นทีฆวาปี อยู่ในหมู่บ้าน ชื่อมหามุนีคาม อำมาตย์ของพระเจ้าทุตคามินี นามว่าลกุลตะอติมะพระ ไปที่หมู่บ้านนั้น ด้วยกิจบางอย่าง เห็นนางสุมนาแล้วเกิดรักใคร่ จึงทำการมงคลให้อย่างใหญ่โต และได้พานางไปสู่บ้านมหาปุณณคาม ครั้งนั้น พระมหาอตุลเถระเที่ยวไปบิณฑบาตในบ้านนั้น ยืนอยู่ที่ประตูเรือนของนาง เห็นนางแล้วจึงกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ลูกนางสุกร ถึงความเป็นภรรยาของอมาตย์ชื่อลกุลตะอติมาพระแล้ว โอ้ น่าอัศจรรย์จริง นางสุมนาเมื่อได้ฟังคำของพระเถระแล้ว สามารถระลึกชาติในอดีตได้ทันที และเกิดความสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่ง อ้อนวอนสามีขอบวชในสำนักพระเถรี ผู้ประกอบด้วยพละห้า ด้วยอิสริยยศชั้นสูง ได้ฟังคาถาพรรณนามหาสติปัฏฐานสูตร ในติสสะมหาวิหาร ได้สำเร็จโสดาปัตติผล ความที่มีจิตสงบปราศจากนิวรณ์ มีปัญญาดี เมื่อได้เหตุแห่งการหลุดพ้น คือวิมุตตายตนะข้อที่หนึ่ง นั้นคือการฟังธรรม และพิจารณาตามพระธรรมคำสอนด้วยปัญญาที่มีมาเก่าก่อนเป็นอัธยาศัยที่รุ่งเรืองอยู่ จึงเป็นเหตุแห่งการพ้นจากอบายทั้งสิ้น ด้วยโสดาปัตติผล ภายหลังเมื่อพระเจ้าทุตคามณีทรงปราบทมิฬได้แล้ว พระนางสุมนาเถรีได้เดินทางไปสู่บ้านเพกะกันตคาม ซึ่งเป็นที่อยู่ของมารดาบิดา ขณะอยู่ในบ้านนั้นได้ฟังอาสีวิสูปมาสูตรในกาลกะมหาวิหาร จนบรรลุพระอรหันต์ในวันปรินิพพาน นางอันพวกภิกษุณีได้ถามแล้ว ได้เล่าประวัติทั้งอย่างละเอียดแก่ภิกษุณีสงฆ์แล้วสนทนากับพระมหาติสสะเถระผู้กล่าวบทแห่งธรรม ผู้มีปกติอยู่ในมณฑลาราม ณ ท่ามกลางภิกษุสงฆ์ผู้ประชุมกัน แล้วกล่าวว่า ในกาลก่อน ข้าพเจ้าตายจากมนุษย์แล้ว เกิดเป็นแม่ไก่ ถูกเหยี่ยวตัดศีรษะในอัตภาพนั้น ได้ไปเกิดในกรุงราชคฤห์แล้วออกบวชในสำนักของปริพาชิกาทั้งหลาย เจริญสมถกรรมฐาน ได้บรรลุปฐมฌาน ตายไปแล้วบังเกิดในพรหมโลก แล้วมาเกิดในตระกูลเศรษฐี ตายจากนั้นแล้วไปเกิดเป็นสุกร แล้วไปเกิดในสุวรรณภูมิ ตายจากนั้นไปเกิดที่บ้านเพกันตคาม ข้าพเจ้าได้เกิดถึง12อัตภาพ อันสูงสูงต่ำต่ำ ด้วยประการฉะนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้าได้เกิดในอัตภาพอันอุกฤษ ขอให้ท่านทั้งหลายแม้ทั้งหมดจงยังธรรมะที่เป็นกุศลทั้งหลาย ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนี้ได้ยังบริษัทสี่ให้สังเวชสลดใจ แล้วปรินิพพาน เราก็คงได้ข้อสลดใจเช่นกันใช่ไหมคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ